สวัสดีทุกๆท่านนะครับผมวันนี้มาตอบคอมเมนต์ลูกค้าคนนี้นะครับถามว่าทำไมถึงต้องมาซื้อน้ำยาจากร้านช่างบอยนะเดี๋ยวให้ช่างบอยชี้แจงเลยครับ
Okay.
ตัวนี้เป็นน้ำยาฝืดลื่นนะครับ น้ำยาเทฝืดลื่นไว้ใส่ลูกนะครับ เป็นสำหรับคนแทงนะครับ ตัวน้ำยาของช่างบอยจะเป็นสีดำเห็นไหมครับ น้ำยาเป็นหลอดสีดำนะครับทำไมถึงต้องมาซื้อไม่ทำไมไม่ไปซื้อร้านอื่นทำไมต้องมาซื้อร้านของช่างบอยนะครับ ข้อแตกต่างหนึ่งเลย น้ำยาเราจะเล่นง่ายนะครับ น้ำยาเราจะเล่นง่ายนะครับ เป็นหลอดสีดำแบบนี้มีปลายเข็มอยู่ด้านหน้านะครับอาจจะไม่เป็นขวดจะไม่เป็นอะไรนะครับ มันเหมาะกับวิธีเล่นสดนะครับ เพราะว่าช่างบอยเป็นคนเดินเล่นสามารถเล่นสดได้
อ่า
เราไม่ต้องไปจับลูกนะครับ
บางคนไปซื้อขวดมาแบบนี้มันจะเล่นค่อนข้างยากเวลาเราไปเล่นจริงนะครับกว่าจะแกะกว่าจะป้ายนะครับ
อ่า ครับสองนะครับสองข้อแตกต่างเลยกลิ่นนะครับ เรื่องกลิ่นนะครับกลิ่นเนี่ยเวลาเปิดฝามาจะไม่มีกลิ่นนะครับ จะไม่มีกลิ่น เราสามารถเล่นในห้องแอร์ได้ เล่นในที่โล่งแจ้งได้เล่นสดได้นะครับ อ่าอันนี้เรื่องกลิ่นนะครับสามเลย อันนี้สำคัญนะครับ วิธีการเล่นนะครับ ส่วนวิธีการเล่นเนี่ยช่างบอยจะมีคลิปวิดีโอสอนให้นะครับ จากเซียนผู้เล่นจริงนะครับ จากเซียนผู้เล่นจริง เราจะมีคลิปวิดีโอการเล่นให้ว่า จับลูกยังไง ใส่เอาน้ำยาไปใส่ลูกยังไง โดยไม่ต้องไปจับลูกเจ้ามือนะครับ
โอเคครับสำหรับใครสนใจน้ำยาฝืดลื่นนะครับสามารถทักมาช่องทางที่ผมขึ้นไว้ให้หน้าจอได้เลยนะครับหรือสามารถทักมาในเพจของช่างบอยได้เลยช่างบอยพระรามสองนะครับก็ได้ตอบข้อชี้แจงของลูกค้าคนนี้ที่คอมเมนต์มานะครับโอเคครับสำหรับวันนี้สวัสดีทุกๆท่านครับผม